สบายดีเดอ้อพ่อแม่พี่น้องอ่ะกำมาอยู่กับครูคิวอีกแล้วเซนเก่าเซนเดิมเนาะพาพ่อแม่พี่น้องมาอัปเดตน,อน้องบุญคงกับพ่อน้องเฮ็ดอ่าขอกเป็ดเด้อพี่น้องพอใ่แล้วโอ้พี่น้อง,ออองกำลังกะเกียมสีปุกตูบอืมเพิ่นเฮ็ดอันนี้เนาะเพิ่นแปลงตูบ สบายดีบุตรกองสบายดีพ,พ่อแม่พี่น้องเออนี่เป็นพ่อข้ามาเห็นหน้าจะอกเถื่อจ้านาสบายดีมันด้วยไอสบายดีสบายดีมั้งเออสบายดีเออพ่อหนอมันโคงมันยังสีหนอน,นอเจ็บผมแม่รู้ไปยังไงมันนี่ไปเอายังลูกปลาทีต่ตัดตัดกองมุงตู้ไปตัดตัดอันมุงตู้อืม hết ờ anh này mà khuất mà xây tín xấu bà ờ ờ xôi tín xấu bà kín ờ ờ, kín, ờ à, à, anh xây ấy... anh này ấy... มันเอาใส้อน <Luis> ี้อันมุงนี่มันคงเขาจเาไข่ให้บ่อ๋อกวสีพอบ่ซ้ำนี่บ่พเพกันอมุ่งมุงเบิแล้วก็ไปไปทาาเขาจ้าว่ามันไปไขายแลอเบ่เข้ามาให้เดลอเดี๋ยวจะเอาเงินให้อันนี้แม่นบ่เป็นกินำดีนี่ โอ้หางรถคักโอ้ดีเลยคักนะอือหืออันนี้เป็นบอลเป็ดอาบน้ำมีสองบอลเนาะบอลหนึ่งมันโค้งงันยานี่ไม่ต้องจุดมันเด้อมีแต่ว่าป้ามันให้มันขึ้นเป็ดกินก็ดีเด้ยานี่อันนี้แม่นเฮ็ดตูบเนาะตูปเป็ดโอ้กว้างเติบจักแมตเนี่ยสองแมตทสองแมทคูงเพลเนาะสองแมทคูงคูณแมตทคูงหมดแหละอ๋อจะเฮ็ดเป็นแบบอันนี้ทิ อ่าอ่าอ่าอนี้นี่พอสวยบึ้งบึ๋งวะมึนี้สวยบึ้งบึ๋เอ้ยบันดึงแรงเสิมาเบิ้งตอนอันมุงเด้อมุง่งมันสิงาสุดไเนาะเอาซีมือพอนะมันนี้เนาะเอาให้ติมมให้กับงานเถอะอข้าบ้าวบ้าบ้า้วอันนี้ดูไม่ันจะได้อามาอันนี้เบ็มา น้องไปแบกยีงน้ำหวยป๊าไปแบกออกมานี่เน้องอันนี้อันนี้ว่ได้ซสื่อน้องไปแบกน้ำหวยพี่น้องอ,งอ,อ,อือก่ะขึ้นน้ำมาล้าแล้วเด้ะ มันเล็กวิ่งยัางต้มีแล้วไดแล้วเล้วแต่ปูมีแล้วเนาะอืมอ่าอันนั้นน้องก็พอเฮ็ดเบิร์นมือนี่มันนี่เอาเงินเอาไปก่อนหาแซนด์เลยเลยขอบใจเพันได้ไอายเป็นซืสุ <laughs> ยังอ่าหน้าบุญธรรมของไอรังเลยขอบใจหน้าบุญธรรมของไอรังที่ สนับสนุนน้องเห็ดของเป็ดอ่าอันนี้มันเอาไปใส่ใจก็เนื้อตัวใดที่มันบุพเพอที่มันขาดเคลื่อนแล้วก็สั่งเขาเอามาเห็ดให้มันสมบูรณ์แบบคือหน่อวางแพงเลยเนาะตัวอันตูมันก็มีแต่อ่อมแอมให้มันนั้นดีๆแหละแล้วก็ไปเสืออันบรรพับอีกยังมาใส่โดดบรรพับนี่ใส่อันขอกเป็ดเ็ดแล้วก็ใส่ตัวอันขอกตัวหนอกอะไรเด้อแล้วก็อาจีพมาอัปเดตให้เบิ้งเลยแหละให้พี่น้องเบิ้งน้ำกันแล้วก็ตัวใดที่มันขาดเคลื่อนแล้วก็จะเอาเงินให้ตั้งจากแรงวัดเราก็จะได้ไปสอกสิเป็ด อาหารเป็ดเนาะไปเดินแรงไอ้มาเบิ้งเด้วยพาัปเฮ็ดเลยอ่ะอไปเบียดกันเออสบายดีนะพี่น้องเนาะสบายดีนะไอ้สบายดีเพื่อนไหมสบายดีเออนี่ยน้องบุญคงเห็นไหน้องสบายดีบุญคงสบายดีผู้ใหญ่ใจบุญเพื่อนไหมสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอออันนี้เมื่อไหร่เบิ้งแม่นนั่นออกซูมนี่แม่นไปตัดไม้นี่ปะเมื่ออนุญาตเบิ้งเด้อโอ้ปลาโต้เคยเป็นบ่เนี่ อันอันเป็นเออเคยเป็นเอ่อสลไลด์ใหม่อันนี้ถ้าไปตัดทึกย่างทึกนั่นก็เป็นอันนี้แหละจ้ะโอ้ใหม่บานเฮาเอินเป็นไม่อันไม่หักม่วงอันนี้ไม่อันมเป็นพิษเนาะสบายดีไหมสบายดีสบายดีเออเฮ็ดยังกันนี่พาพากันเฮ็ดยัเงเฮ็ดเห็ดขอเป็ดนี่บ่อโอ้สวยกันทางขอรัวเลยเนาะ <laughs> บุญคงยู่ชาล,ลุไอเอานั่นมาให้เบิ้งดู อายไปเมืองมือมือบ้านนี้อเดี๋ยวขึ้นไปเมืองอไอเสือตัวนี้มาตอนเสือโอ้ัวมักหรือบอเสืกกอกีฬาเป็นยังไงคักีบบอคักคักเนาะอ่ะของเพื่อนหนึ่งชันกีบเมธนาวันเพิ่นสางมาให้กับอันเสือเสือนี่เด้อย, <c oughs> ยกมือขอบใจเพิ่นได้เมธนาวันแม่ตุ้ย ขอบขอบใจแม่ทํารางวัลลือแม่ตุ้ยอ่าสิซื้อเครื่องให้ลูกโอเคเงินนึงซั dai, ่นเก็บก็เอาไปไปซื้อขนมอยู่เฮียนเด้อเอันบ่เกี่ยวกับอันเฮ็ดอันตัวนี้เด้อเฮ็ดของเป็ดนี่แม่นมื้อนั้นอายหายไปแล้วเนาะเกอันตัวใดบ่ตัวใดที่ยังขาดเลก็บอกอายเด้อแล้วก็อายก็สิให้อีกแล้วก็หลังจากแล้วเบิดแล้วก็เฮาไปซอกซื้อเป็ดนํากันเนาะยังบ่เสง่งเียนบ่ดง อาทิตนาอาทิตนาวันนี้นบ่ไปโรงเรียนบ่ยยอนเป็นยังคือบ่ไปเป็นตุม้มเป็นตุม้มไปบ่ได้ปะโดยเออบ่นึงก็ดีที่หนอตุม้มนี่เนอไอยก็บ่เคยเป็นจักเถื่ออาทิตนาสิอาทิตนาเสียงตั้งใจเด้อเลยเออโอ้แม่นตัดใหม่นี่แม่นบ่ได้จา้างที่ตัดใหม่ตัดเองติตัดเองตัดเองเนาะอ่าๆๆาาทั้งพ่อทั้งแม่ไปตัดนํากันเลยโอ้ยดีๆๆๆ เอออันนี้มันน้องกําลังที่ซานนะซานฟ้าที่น้องก,ก็เป็นบ่าไปน้นอ,นอ,นองน้องบนโคงซานฟ้าลายซองมือสาวซ่านเป็น,น <laughs> มือสาวซานเป็นอันอันอิงอยู่ฟ้าทางในเป็นไพ่ซา,านพอป่ะเริ่มบนโครงอันบนโคงซานป่ะปอยงามแท้บนโครงซ่านบึนเ <laughs> <laughs> นี่พี่น้องของเป็ดเพิ่น เนาะอันนี้มันบอลเป็ดลอยหน่ำนะพี่น้นองตัวนี้มันเป็ดลอยหน่ำตัวน,นั้นก็แมน่นต์นะน้องเฮ็ดซองซองม่องตัวน,นี้แม่นบอลเกลืออาหาร,ปร,าารเ,หเป็ดหน้องกะเกียม์ไปเบิดแล้วแม่นหน่องซา้างนะบนโครงนี่โป๊งงานแท้งานแท้โอ้ขักาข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 าอ่าอันนี้มุงยังบ่แล้วแม่นมันบ่ทันมีครบอ่ะเลยแมน่นซังเขาเอาอีกบ่หรือว่าจังใดซังเขาเอาอีกซังเขาเอาอีกเลย เงินเงินยังมีอยู่ตีมีมีอ่ามีหลักกระซ้างเข้ามาเด้อเาตัวใดบ่พอหลักก็ขอบอกอไออีกเลยสอีอ่าหักซ้าไปฮะเด้อหลักก็หลังจากที่แล้วเบิดหลักก็ข้าคอยไปซื้อเป็ดซื้ออันสิ่งที่จําเป็นที่จะเลี้ยงเป็ดนี่เนาะเข้าคอยไปสอบซื้อมันกันหลังจากน้องแล้วมาแหละก็ใกลอาทิตย์นี้ไปแบบอาทิตย์หน้าน้องเซ้งเนาะน้องจะบ่ได้เห็นเนาะอาทิตย์ต่อไปคือน้องเซ้งเรียบร้อยแล้วเป็นบ่บ่ได้ไปโรงเรียนแล้วเนาะข้าก็เห็นประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยโอเคละได้เลี้ยงเป็ดละ ดีใจนําเด้อน้องนุ่งบ่ใส่หมดคือบ่เห็นแต่คนน้องบุญนําเมื่อเชาเขาว่าไปฟังคะแนนแต่อันจุป .1 ฮอดป .5 ไปฟังคะแนนอาจารย์เออไอ้ครูอ่านแต่คนตกคนคืนได้ผู้ไดที่1ยังบ้านน้องอ๋อแล้วน้องน้องบุญนํายัง ไปฟังคะแนนดิแบบเซิงแล้วเนาะน้องบุญนำยุบปฐมพี่น้ององเรียนปฐมคือองเรียนของน้องบุญนำน้องซองน้องซานน้องซักแล้วก็น้องกรงดีเข้าเจเซงแล้วพี่น้องนะเป็นองเหียนปฐมสำหรับรงเรียนน้องบุญคงแต่คืออาทิตย์น้าแล้วบุญคงเนาะอาทิตย์น้าจังจะเซ็งพี่น้องพี่น้องเข้ามาเบิ้งอันนี้แมนน้องก็พอที่ออกแบบเดจเองสิโอ้งามงามพี่น้องใหญ่เติอเลยเนาะโอ้เหลียงเป็ดเขาไลยโตอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ทางในนองกับซีเทน้อยหนึ่งนะพร้อมครับเสานี่เสานี่ัะประกันปูกบกินที่บุญคงหนอเอาปูนใช้มันบออันพอหน่อบุญคงก็บุญคงเทปูนลงไปก่นอนพี่หนองเนาะแล้วเสาใสหับประกันว่าให้ปวกกินวาสานอ่าอืมอันใหม่ตัวนี้มันอันไอเห็นหนองไปแบกกระพอ่อนที่อ๋อดีด,ดีตัวใดที่เห็ดเองได้กับเห็ดตัวใดที่มันเนื้อบ้าก็แห้งกระจ่างเขาจะเด้อ เงินนึ่มีเะดอกคือไอบ้าแหละมีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเป็นสปอนเซอร์ให้นะมองยังจืย้ยว่าซื้อเพิ่นจือ,ขอบ,อบขอบใจเพิ่นได้คันจื้อนะขอบอกขอบใจหน้าบุญธรรมหน้าบุญธรรมของไอรังของไอรังเออที่ได้สนับสนุนเนาะที่ทได้เป็นสปอนเซอร์และเป็นสปอนเซอร์ให้แกอหนาะทุกมื้อนี้ทั้งจังได้น้องก็ขอขอบอกขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องที่เขามาชมคลิปนี้นําอ่าอทั้งได้ก็ให้น้องตั้งอกตั้งใจเด้อความฟันในการเลี้ยงเป็ดของน้องเริ่มแบบมีแสงสว่างขึ้นมาแล้วเริ่มสิเป็นจริงขึ้นว่าทุกมือแล้วเด้อหลังจากแล้วปึ๊บน้องก็ได้เห็นเป็ดแล้วแหละ,หละอ้ายก็กําลังสอกหาวบอนสิซื้อเป็ดอยู่แหมๆก็ใยิบเติบเลยเนาะให้น้องเลี้ยงไปก่อนให้น้องเลี้ยงไปแล้วก็ศึกษานํามันอันใดผิดอันใดถือก็เลี้ยงไปแล้วก็น้องก็เก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆเด้อ ถ้าน้องเฮ็ดแตุน้อยใหญ่ามากน้องก็สะดวกสบายเหตุยังกะมันก็มีประสบการณ์แล้วนะอันนั้นแม่น้องก็สวยเนาะไปเหนอ้องแม่น้องสับฟ้าแม่น้องสับฟ้าเออเห้นอ้องลายหัวลายย่างนอ้องงามคือน้องเป็นคนซานอ่ะสุดยอดพี่นอ้องเร็กหน่อยคนนี้ขึ้บุ้งทั้งสี่พี่นอนะ้องเนาะมุ้งฟ้าธรรมดากับกลุ่มดนโยพี่นอ้องทำบุ้งของเป็ดขอไก่นะ เป็นเป็นฝ้าเก๋าเข้าเจ้าที่หนองสื่อนำเขาเจา้าเข้าเจ้าไปเห็นไฮแล้วเข้าเจ้าไปมุงเที่ยงไฮหลังจากที่เฮ็ดไฮแล้วเข้าเจ้าก็จะลือเนาะหือเอาฟ้าเด็ก็มาบานก็นเลยมาค่ายให้น้องนะให้นะ้อนงะคือถูกชิ้นถูกยั้งคูคิควให้นะ้องเป็นผู้บริหารให้นะ้องเป็นผู้จัดการเองเลยพี่นะ้องเพื่ออยากฝึกให้น้องเนาะพี่นะ้อนงะนะนะอยากฝึกให้น้องหูจักอาบริหารหูจักวางแผนเนาะ แบบพวกนี้ฮันแม่นนองเป็นคนวางแพนบมดเลยคูคิควบ่าดดบอกอยังเลยมีแต่ว่ามือนันคูคิควมาเห็นนองหลอมหัวยุก็เลยมาทามวา่านองเฮ็ดยังนองก็บอกว่าอยากเลี้ยงเป็ดเนาะอยากเลี้ยงเป็ดก็เลยมาแนะนานองน,น่นหนึงขันอยากเลี้ยงเป็ดล้วให้ให้หลอมให้มันดีให้มันมีชิดแล้วก็มีตูมียังผอมแนะนําซํานั้นซื้อทุกอย่างคือนองขึ้นแพนเองนี่่นองตัวนี้นองขึ้นแพนเองโดยที่มีผู้ย้ายใจบุญเพิ่นเนาะก็คือหน้าบุญธรรมของไยลังพพอร์ตยุทางล่างเนาะ,ะตัวใดดีคัดเคลกับ ฝากคูคิวมาอ่ามาเป็นกำลังใจให้น้องมาเป็นให้น้องสื่ออีกย่างในละที่จำเป็นนะ่ะสื่อปูนสื่อ,อย่างนาะใหม่ก็ตัวใดที่มันนักหน้าสาหัสกับสื่อเอาพี่น้องอ่าพี่น้องถ้าผู้ใหญ่หลายๆคนที่คิดได้คือกับน้องบุญคงเนี่ยเออพี่น้องเอ้ยชีวิตก็เอาบ่าได้ตกตั้ไปกวา,าดไพ่เรเนาะก็ซึนส้มซึมซนส้มความคืดความอ่านของน้องบุญคงอีลี่คูคิวก็ได้หใหม่ทางนอกนึงก็ กับแมนแมนนันจางเขาจเจ้าะต,ตุตัวนี้ครับนะน้องบอสสมารถไปตัดเองได้ว่าน้นองใส่เวลาไปเขาห้องเฮียนแด้น้องก็เลยจางเขาจเจ้าตัวนี้เนาะมาเห็ดหัวเห็ด,ดยังเนี่นะน้องจางเขาจเจ้าแต่วา่าใหม่ใหม่หน่อยๆน่อ,ยอ,ยอยังสี่คือเห็นพอน้องกับน้องไปแบกมากมือหน,นันเนาะใหม่หน่อยๆเท่าน,นี้กันนะ <c oughs> เออคือว่าเป็นคนที่มีความคิดความอ่านสมควรเนาะกับบอบอสพีดวังเนาพผมเป็พี่น้องที่ซัพพอร์ตที่ ยืมมือเขามาเป็นสปอนเซอร์ให้นองนี่นะนี่ตัวนี้นองกำลังตัดกำลังซานแทกคักแน่แล้วแม่นองก็ที่ว่าช่วยกันเนาะไม่ได้ไปให้บอแหมแล้วแล้วแล้วยแม่แลวแล้วจุดละยังไ่จุดถึอยังไ่จุดถาฝนตกกันนะว่าจุดมันยังบ่มีฝนซองมือมันยังบ่มีฝนน่องถ้าฝนบ่แม่นว่าถ้าฝนถ้ามัน ฝนก็ฝนสมมุตอืมเอออันนั้นแม่นอีแม่ตมไปอ้อยมูเกือมูบ่ะเอออีแม่ก็เอาเงินอันเข้านี่โออีแม่เอาเงินเข้านี่ไปซื้อมูนี่ได้แม่นึงียังบ่เกิดลูกเือเขาว่าเดนเดน6อีเอาเงินเข้าอยู่ใไปซื้อมูเงินเข้าอันเงินเงินเข้าว่ากูยืมนี่น่ะ เงินกู้ยืม2 2ล้าน7อ๋อเงินอันโครงการลุกสําบกเออเงินนั้นเอออีแม่เอาเข้าว่ะเออแม่ไแล้วต้องได้ใช้คืนเท่าใดตองได้ใช้คืนเดอีแม่ไปเอานําเข้าเข้าว่าจิเลี้ยงมีหยังอีแม่ว่าจิเอาหมู่ซื้อหมู่นีมาเลี้ยงถึงนี่ยังบ่เกิดลูกถือเข้าว่าอืเพราะว่าเดือนเดือน6นี่อเดือน6นี่มันอือๆๆไปใส่โอ Moon yang oh, ừ. của cỡ luôn thôi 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 เลี้ยงมูเนาะอะไนมันตมตมบอลที่ตมบอลเลี้ยงมูอะไนมันของหนำไอแม่บ่แม่นยังไม่ทันแล้วอ่ะมันบอลแล้วนี่มันเสียนดินบล็อกนี่มันงูยีบมันงูยีบดินบล็อกบล็อกอันบล็อกอันหัวบล็อกคันตี่ออหัวบ็อกแตกอ่ะแตกอ๋อแล้วของหนำไปจังซีเนาะอ่า แม่อยากว่าขอลุกซื้อเอาปูนเอาดินบล็อกเหน่งเด็ดดินบล็อกเปดไปเปลี่ยนอ๋อโตโตบล็อกติ้เออโตโตบล็อกบึงเบิ้งเบิ้งสันนลูกเบิ้งกันแป๊บเดียวเออหัวบล็อกหันแตกว่ะปูนฟ้าฟ้านี่เฮ็ดฟ้าเป็นไม้เหียได้บ่เป็นเนาะเฮ็ดฟ้าไม้เหียได้เนาะสันยังสี่อแม่อันบล็อกบล็อกเนาะ ลูกสิไปสอกซื้อบล็อกมาให้อีแม่บล็อกตัวอันโท้สวมน,นะเด้อลูกสิไปสอกซื้อบล็อกกับยังอีกอีแม่จะเอายังอีกต้องการอะไยังปูนเนี้อมันบลอ,อกมันก่อเแล้วย้อนบพรมีปูนนี่แด้ปูนนี่ประมาณจักเปล่าปูนสองมันคงเป็นเนื้เปล่าปูนฟองซ้ำเปล่าเปลี่ยนบล็อกปูนปูนซ้ำเปล่าเราก็สักกะสีเนาะสมมุติว่า เฮามีสังกะซีแล้วเมนใหม่ไหมยังอีเมะไปตัดมากอะไรอะใหม่ใหม่เศร้ากับใหม่เฮียนอ่ะอิเมะกับบุญคงกับอีพอเฮดเด้วยกัจังสี่อันพอดีเอาไอาโครงการข้างนอกแล้วกันเนาะเอาไใบโครงการข้างนอกบอออุญคงแล้วเบิดแล้วก็ซื้อเป็ดมาเลี้ยงถ้าว่าเงินเลือดจำได้แล้วก็ลูกซีให้อีเมะไปทองนำด้อยเดินเดินเออเอาปูนเอาบล็อกนี่โอเคเนาะเอาไใบเอาไใบโครงการเป็ดแล้วกันเนาะเพราะว่าลูก ถ้าว่าลูกแบงค์ไม่เห็นทองนำได้หยานหยานเป็ดเอ็นซิบุได้์ไลน์หยานซิบุแล้วของของเป็ดเอาไรเป็ดแล้วกันถ้าท่าของเป็ดนี่แล้วเนี่ยเออไม่เฮียไม่ยอ็นนั่นเฮาก็ก็ไปตัดก็ได้เออไม่เฮียไม่เอนอีเมีก็ไปตัดเอาเด้อแล้วอันมีแต่ว่าสังกะชีหันถ้าว่าเงินยังเหลือหันลูกซิบริหารลูกซื้อห้อีเมียได้ประมาณหาหกแผ่นนี่เนาะสังกะชี้กับปูนอ่าฮะอ่าบล็อกกับกับบล็อกเนาะอ่าโอเคโอเค À, ờ tảng thôi mẹ em đấy, nắng đi mấy mịn, đẹp thì này các con, bố phun ít tốt cũng chắc lẹ, phàm mửi. Phun ít thuốc như mẹ, mà mị hay, mà à, đại đây. Nhờ mốt đại chốt hay. <laughs> à, đại chốt à. à, ừ, <laughs> không chịu. À, bố mẹ thấy hao tít, bố đại chút con út cũng đại chốt tít. Của đại chút mất đâu. không ăn gì các con đấy. À, <laughs> à, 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 anh gì, cứ vợ cọ nào, à, thằng cọ nọ, nè, nó cả sàng đây nè. อ้าวอันนี้คือว่าใช้อันเดียวพิษเล้ยงพิดตัพิดพิษพิษเอ้หรบอกน้องไปเทงถ้าเมาเดี๋ยวเดไอ้บอกเดตัวนี้มันอันขึ้นมาหนึ่งมันบอกน้องยังเอาลงไปอีกเลยนะอันนี้เอาลงไปอีกเนาะช่วยเอาตัวลงไปเราตัวนี้มันยึดลุมซองมัน่ะน้องขึ้นมาตัวนี้มันยึดถึงหนึ่งเนาะน้องเอาขึ้นมาอีกเอ๊ะยังสิเป็นลายซองเด้แล้วนี่คือขึ้นนึกขึ้นนี่เออแม่นอแม่อันนี้ก็พิษ tất cả, I bung ong, I bung ong. Buffy lo ti. là lot, ít, ek, ek, ít ek, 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 mang ek, Mang ek, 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 แลสียล้นขับาบาเจขขาราดาก็ังอีู่เนาะี่ว่าสุขคันว่าเอาเงินไปซ่มสี่ล้านเับาขับเตน้อยมาตนอใส่จุคอยกาเกิดมาสุันลงใส่เงินบุยุชจุจอยแวหลานหนึ่งตัวอนชุขัันท่แล้วก็แปงรถให้สล่สาสบ่อปรถแมะ้อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นแล้วเนาะ เบิมักโกเมนไออโกเมนโค่เมนเบิร์ยกยกซองลงซองเลยไหมเออยังสิแหละเดี๋ยวอาบอกเอาใช้ผีตัวนี้เอาตัวนี้ใช่เนาะเี่ยอมเบิร์ยังสิเบิร์ตัวนี้เอาตัวนี้เอาลงก็ได้แต่ซองซองนี้ยกซองกลางนี่ยกซองกลางยกขึ้นเออเยเอามาเอามาจำๆโอเคใส่อีกนึงใส่อีกนึงเดี๋ยวันนี้นอมเบิร์ตัวนี้นี่ ตัวนี้มันลงซองมันน่ะน้องยกขึ้นตัวนี้นะกับตัวนี้ยกขึ้นเออช่องนี้ลงเออมันละบันนี้นะบุพิพ็จละดูแล้วเนี่ยน้องจะเห็นมันขึ้นซองมันน่ะแล้วบันนี้นี่ยกแล้วนี่ลง,ลงอ,อ,อ,งนยยอ,อันนี้นงลงมาเออช่องนี่ยก <c oughs> เออเอาบัดนี้นังงามแล้วบัดนี้เออเป็นขึ้นเป็นลงมันจะงามเนาะ สานไปได้ระยะหนึ่งประมาณหมอกมันเน้นๆแลวก็เขาเขาเคยตอกมันมสานไปได้ประมาณสีหาน้วกตอกตอกให้มันเขาจำจำ <c oughs> เอาสองพลูใส่กันเด้อเดี๋ยวเสด้จกับกัน <c oughs> มันคงไง <c oughs> <c oughs> ฮ่าพ <blender>, <laughs> ี <Sustain able> ่เนาะกัข้หายมดสุขสุขคนจงอยู่ดีมีแหงเนาะสำหรับอ่าเคสนี้ก็ต้องข้อขอบอกขอบใจขอบุญขอบคุณผู้ยญ่ใจบุญคือนาบุญธรรมของไอลังเนาะที่ได้สนับสนุนน้องห้เฮ็ดโครงการตัวนี้ขึ้นมานะกับข้อห้มีแต่ความสุขสดสื่นสมหวังตลอดทุกชีวารติการพี่นนอะอ่าลาลาทานที่เขามาติดตามหับชมกับเช่นเดียวกันเนาะข้ให้ทุกคนพบเจอแต่ความสุขสบายดีพี่นนอะ